ในคลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจในวงการอุตสาหกรรมเหล็กมาเล่าสู่กันฟังครับ เชื่อว่าหลายท่านนั้นก็คงจะพอได้ยินข่าวข่าวกันมาบ้างแล้วนะครับ ถึงสถานการณ์ที่กำลังร้อนระอุในวงการนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับ ลองนึกภาพตามนะครับ โรงงานเหล็กใหญ่โตมโหฬารที่เคยคึกคักไปด้วยพนักงาน แล้วก็เครื่องจักรตอนนี้น่ะกลับเงียบงันไร้ซึ่งการเคลื่อนไหว เสียงเครื่องจักรที่เคยดังกระหึ่มนั้น มันก็ถูกแทนที่ด้วยความเงียบเชียบ ประตูโรงงานที่เคยเปิดต้อนรับแรงงานนับร้อยนับพันบัดนี้น่ะก็กลับปิดตายราวกับไม่มีวันจะกลับมาเปิดอีกครั้งซะอย่างนั้นแหละครับ ใช่แล้วครับทุกท่านฟังไม่ผิดหรอกครับ โรงเหล็กหลายแห่งในจีนเองก็กำลังประสบปัญหาอย่างหนักหนาสาหัสครับ หลายแห่งนั้นต้องปิดตัวลงอย่างกระทันหัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้เองนะครับก็ดูเหมือนจะดำเนินกิจการไปได้ด้วยดีน่าตกใจเหมือนกันนะครับที่โรงงานที่ลงทุนไปหลายล้านหยวนน่ะบางแห่งนั้นก็ถึงร้อยล้านหยวนเลยครับ กลับต้องมาล้มสลายในเวลาอันรวดเร็วเหมือนกับฟ้าผ่าลงกลางหัวเลยทีเดียว ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับ เจ้าของโรงงานเหล่านี้เองพวกเขาก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจครับ กว่าจะสร้างโรงงานขึ้นมาได้ ก็ต้องผ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานา ทั้งเรื่องของเงินทุน การหาแหล่งวัตถุดิบ การจัดการบุคลากร กว่าจะผ่านมาได้แต่ละขั้นตอนบอกได้เลยครับว่ามันไม่ง่าย แต่แล้ววันหนึ่งนั้นกลับต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้ มันก็เหมือนกับว่าความฝันความหวังแล้วก็อนาคตของพวกเขาเนี่ยมันกำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตาเลยครับ แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าหลายท่านก็คงอยากรู้ใช่ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอุตสาหกรรมเหล็กทำไมสถานการณ์นั้นมันถึงเลวร้ายได้ขนาดนี้ เอาละครับผมจะเล่าให้ฟังครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเศรษฐกิจของจีนเองช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างหนักหน่วงเลยครับ แทบจะไม่มีใครสามารถทำกำไรได้เลย ธุรกิจหลากหลายประเภทเองก็ต้องปรับตัว ลดขนาดองค์กร หรือแม้กระทั่งปิดกิจการไปก็มีครับ แล้วก็อุตสาหกรรมเหล็กนั้นมันก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ที่ผ่านมาอุตสาหกรรมเหล็กนั้นถือเป็นดัชนีวัดความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจของประเทศจีนเลยทีเดียว เปรียบเสมือนกับเสาหลักต้นใหญ่ที่คอยค้ำจุนเศรษฐกิจของจีนครับ แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจที่มันกำลังชะลอตัวประกอบกับความต้องการเหล็กในภาคอสังหาริมทรัพย์ที่มันลดลงนะครับ มันก็เลยส่งผลให้ราคาเหล็กนั้นตกต่ำอย่างรวดเร็ว แล้วก็นำไปสู่การล่มสลายของโรงงานเหล็กหลายแห่งครับ มันเหมือนกับโดมิโนที่ล้มลงทีละตัวทีละตัวจนในที่สุดแล้วก็ล้มระเนระนาดไปหมด นอกจากนี้นะครับ ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเหล็กด้วยนะครับ เช่น ราคาวัตถุดิบในตลาดที่มีความผันผวนสูง ต้นทุนในการผลิต แล้วก็การบำรุงรักษาที่มันสูงขึ้นครับ รวมถึงนโยบาย แล้วก็แผนการดำเนินงานต่างๆของทางภาครัฐที่ส่งผลกระทบต่อภาครวมของอุตสาหกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียว และผมเองก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ จากนายหยวน ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมเหล็กของจีนครับ เขาก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงข้อมูลที่น่าตกใจ ผ่านทางโตอินนะครับหรือว่า TikTok เวอร์ชันจีนนั่นแหละครับซึ่งมันเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยอดนิยมของจีนครับโดยระบุว่าในขณะนี้ครับมันมีบริษัทเหล็กในจีนมากถึง เจ็ดสิบห้า แห่งต้องหยุดการผลิตลงเนื่องจากประสบปัญหาเหล็กขายไม่ออกครับยิ่งผลิตก็ยิ่งขาดทุนสถานการณ์นี้นะครับมันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพนักงานและก็ครอบครัวที่ต้องพึ่งพารายได้จากโรงงานเหล็กครับนายหยวนซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองถังกังซึ่งเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมเหล็กของจีนก็ได้แสดงความกังวลว่าโรงงานเหล็กหลายแห่งครับกำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตบางแห่งนั้นถึงกับจ่ายเงินเดือนพนักงานไม่ไหวนะครับพนักงานเหล่านี้หลายคนก็ต่างเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านส่งเสียลูกเรียนแล้วก็ดูแลพ่อแม่ที่แก่ชราด้วยครับและเมื่อโรงงานนั้นปิดตัวลงพวกเขาเหล่านี้ก็ต้องขาดรายได้ไปครับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครอบครัวน่ะจะอยู่ยังไงจะไปพึ่งใครล่ะเนี่ยอนาคตข้างหน้ามันก็มืดมนเสียเหลือเกินครับล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าโรงงานเหล็กในจีนจำนวนมากครับประกาศปิดตัวลงอีกแล้วครับโดยอ้างเหตุผลด้านการบำรุงรักษาล่ะครับทีนี้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมทำไมครับอยู่ดีๆเนี่ยต้องปิดโรงงานเพื่อบำรุงรักษาพร้อมกันหลายๆแห่งด้วยล่ะมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมล่ะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับมองในมุมมองของผู้ประกอบการการประกาศปิดปรับปรุงมันก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็ได้นะครับเพราะอย่างน้อยน่ะมันก็ยังดูดีกว่าการประกาศว่าโรงงานกำลังจะเจ๊งจริงไหมครับยกตัวอย่างเช่นหลียงสเตียลในมณฑลซานตงครับได้เริ่มงานบำรุงรักษาแล้วก็หยุดการผลิตทั้งหมดในเดือนมกราคมซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อกำลังการผลิตเหล็กเส้นประมาณ สามพัน ตันต่อวันเช่นเดียวกับโรงงานหลินกงที่ประกาศจะลดกำลังการผลิตลง แปดพัน ตันต่อวันครับไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมเลยส่วนแผนการปิดตัวที่ยาวนานที่สุดก็ได้แก่ซานตงไอรอนแอนด์สตีลกรุ๊ปครับซึ่งมีแผนจะยกเครื่องเตาหลอมระเบิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ไปจนถึง สิบห้า เมษายนส่งผลกระทบต่อกำลังการผลิตเหล็กประมาณ หนึ่งหมื่น ตันต่อวันครับท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับเตาหลอมระเบิดขนาดใหญ่ที่มันเคยลุกโชนด้วยเปลวไฟน่ะตอนนี้นะครับมันกำลังถูกดับลงเครื่องจักรขนาดมหึมาที่เคยทำงานอย่างหนักก็กำลังหยุดนิ่งบรรยากาศที่เคยคึกคักนั้นก็กลับกลายเป็นความเงียบเหงาซานตงไอรอนแอนด์สตีลกรุ๊ปนะครับซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบสอง แล้วก็มีฐานการผลิตอยู่ที่เมืองเทียนฉีมณฑลซานตงก็กำลังประสบปัญหาขาดทุนอย่างหนักโดยผลประกอบการในไตรมาสที่สามของปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้พบว่าบริษัทนั้นขาดทุนรวมกว่า สอง ร้อยเจ็ดสิบ ล้านหยวน นายเฉินหยุนผางครับ ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทนั้นก็ได้ออกมายอมรับเลยครับว่าสถานการณ์การขาดทุนของบริษัทนั้นมันกำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อธุรกิจเหล็กโดยรวมเลยทีเดียว วิกฤตในครั้งนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับโรงงานเหล็กเท่านั้นครับ แต่ยังคงส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการตลอดห่วงโซ่อุปทาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบ ผู้ค้าเหล็ก ผู้รับเหมา แล้วก็ผู้บริโภค ทุกคนนั้นก็ได้รับผลกระทบกันหมดเลยครับ ข้อมูลตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มันก็ชี้เห็นว่าทั้งโรงงานเหล็กแล้วก็ผู้ค้านั้นต่างก็ประสบกับปัญหาการขาดทุน และด้วยความพยายามที่จะลดกำลังการผลิต มันก็ทำให้จำนวนผู้ค้าเหล็กนั้นลดลงอย่างรวดเร็วครับคาดว่าสถานการณ์เช่นนี้นะครับ มันจะยังคงดำเนินต่อไปจนถึงในปี สองพันยี่สิบห้า เลยครับ ในบรรดาผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมนั้นก็มองว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของอุตสาหกรรมเหล็กในจีนก็คือปัญหากำลังการผลิตส่วนเกิน ทั้งเหล็กดิบ เหล็กแผ่นรีดร้อน มีปริมาณมากกว่าความต้องการในประเทศ ส่งผลให้ราคาเหล็กนั้นตกต่ำแล้วก็กำไรลดลง ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนนะครับก็ระบุว่าในช่วงสามไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจีนเองก็ผลิตเหล็กดิบได้รวมแล้ว เจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านตันครับ ลดลงถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ขณะที่บริโภคเหล็กในประเทศลดลง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยอย่างยิ่งในเดือนสิงหาคมและกันยายนที่การบริโภคเหล็กนั้นลดลง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ซึ่งถือว่าลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ ซึ่งการบริโภคภายในประเทศนั้นลดลงเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับครับ รวม สาม ปีที่ผ่านมาการบริโภคภายในประเทศนั้นลดลงไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านตัน และคาดว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ การบริโภคเหล็กดิบในประเทศจีนนั้นก็จะลดลงต่ำกว่า เก้าร้อย ล้านตันครับ ในด้านของเจียงซู่หลงนิกเกิลครับ ซึ่งเคยเป็นบริษัทเหล็กเอกชนขนาดใหญ่ที่ติดอันดับ สี่สิบเจ็ด ใน ห้าร้อย อันดับแรกของจีน ในวันนี้นะครับ บริษัทนั้นกลับต้องประสบกับปัญหาทางการเงิน หลังจากขายกิจการอย่างรวดเร็ว จนนำไปสู่การล้มละลายในที่สุด ศาลได้ประกาศให้บริษัทล้มละลายและอยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้ เนื่องจากมีเจ้าหนี้มากกว่า สองพัน รายครับ แล้วก็มีหนี้สินรวมกว่า แปดหมื่น ล้านหยวน ในจำนวนนี้ก็รวมถึงรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่ของจีนอย่างซั่งยู แล้วก็จูตงด้วยนะครับ เจียงซู่หลงนิกเกิลนะครับ ก็เคยเป็นบริษัทเหล็กใหญ่ครับ มีทรัพย์สินรวมกว่า หนึ่งแสนล้านหยวนครับ ลองนึกภาพดูสิครับ บริษัทที่มีทรัพย์สินมหาศาลขนาดนี้เนี่ยกลับต้องล้มละลาย นี่มันน่าตกใจนะครับเนี่ยข่าวการล้มละลายแล้วก็การปรับโครงสร้างของบริษัท ซึ่งมีบริษัทในเครือรวม ยี่สิบเจ็ด แห่ง มันก็ได้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วทั้งอุตสาหกรรม เหมือนกับระเบิดลูกใหญ่นะครับ ที่ถูกจุดชนวนขึ้น ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่ววงการเลยทีเดียว และจากรายงานของ Southern Weekly นะครับ แล้วก็สื่ออื่นก็ระบุว่าบริษัทเองก็เริ่มดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้มาตั้งแต่ ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาแล้วครับ ทุกท่านจำกันได้ไหมครับ ว่านายต้ากูฟงครับ เขาก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเจียงซู่หลงนิกเกิลเนี่ยนะครับ และเขาก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งเหล็กเอกชนเลยทีเดียว และเขาก็อยู่ในยุคที่รุ่งเรืองครับ บริษัทนั้นเคยเป็นผู้ผลิตเหล็กกล้าไร้สนิมรายใหญ่อันดับสองของโลกนะครับ รองจากซิงเซียงกรุ๊ปครับ และมันก็มีรายงานการผลิตอยู่ในมณฑลเซียงชู ครอบคลุมพื้นที่เขตสร้างงู เขตเหลียง อำเภอเจียงแหยน เขตตี้นาน รวมถึงโครงการในต่างประเทศในประเทศอินโดนีเซียอีกด้วยครับ แต่แล้วความยิ่งใหญ่นั้นก็มาพร้อมกับความเสี่ยง การขยายกิจการอย่างรวดเร็วนั้น มันก็อาจจะนำไปสู่หายนะได้ เช่นเดียวกับเจียงซู่หลงนิกเกิลครับที่ต้องเผชิญกับปัญหาหนี้สินจนต้องล้มละลายในที่สุด สำหรับบริษัทในเครือ ยี่สิบแปด แห่งที่อยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างก็ตั้งอยู่ในเขตสร้างงูครับ เจียงหยานแล้วก็หนานติงยกเว้นบริษัท สาม แห่งในเขตเหลียง ซึ่งไม่ได้อยู่ในรายชื่อการปรับโครงสร้าง เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยสินทรัพย์ของรัฐเหลียงก็ได้เข้าควบคุมบริษัทเหล่านี้ไปแล้วครับ ปัจจุบันสินทรัพย์ของรัฐเหลียงเองนะครับ ก็กำลังมีข้อพิพาทเรื่องหนี้สินกับผู้รับเหมาโครงการฟูฮงสตีลเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านหยวนครับ ซึ่งมันก็เป็นหนี้ค้างชำระที่มันเกิดขึ้นก่อนการโอนกรรมสิทธิ์นั่นเองครับ ก่อนที่เจียงซูหลงนิกเกิลนะครับจะล้มละลายบริษัทนั้นก็มีปัญหาในการจ่ายเงินเดือนพนักงานทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นครับ รายงานจากสื่อจีนนั้นก็ระบุว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ พนักงานที่ชื่อหลูฟันนะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็ถูกบังคับให้ออกจากงาน เนื่องจากบริษัทนั้นจ่ายเงินเดือนล่าช้ามาโดยตลอด หลูฟันนะครับก็เริ่มทำงานที่โรงงานผลิตเหล็กแห่งนี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับ รวมแล้วก็เป็นเวลา หก ปี เขาก็เล่านะครับว่าเมื่อประมาณ สาม ปีก่อนน่ะ โรงงานก็เริ่มจ่ายเงินเดือนล่าช้า จากเดิมที่จ่ายเงินเดือนต่อเดือน ก็เริ่มเลื่อนหลายเดือนครับ นานที่สุดก็ หก เดือนเลยทีเดียว ต่อมานะครับสถานการณ์นั้นก็ยิ่งแย่ลงไปอีก เงินเดือนก็ถูกหัก ไม่จ่ายเต็มจำนวน ทำให้หลูแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับ อยู่ไม่ได้ครับ แล้วก็ไม่ได้รับเงินเดือนอย่างเต็มที่ แล้วก็ยิ่งนานวันไปยิ่งนานวันไปเนี่ย เงินเดือนก็ยิ่งค้างชำระเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ ลองคิดดูสิครับทุกท่าน พนักงานที่ทำงานหนักมาหลายปีน่ะกลับไม่ได้รับเงินเดือนเลย ครอบครัวก็ต้องดูแลครับ ลูกก็ต้องส่งเสียให้เรียนหนังสือ พ่อแม่ก็แก่ชราต้องดูแล แล้วแบบนี้น่ะจะเอาเงินที่ไหนล่ะครับ ใช้จ่าย แบบนี้ไม่ต่างจากการใช้แรงงานทาสเลยนะครับเนี่ยเจียงซูหลิงนิงเกอร์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตเหล็กกล้าไร้สนิมรายใหญ่อันดับสองของจีน แล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นองค์กรต้นแบบในท้องถิ่น กลับมีปัญหาด้านการเงินอย่างหนัก ถึงขั้นไม่สามารถจ่ายเงินเดือนพนักงานได้ เมื่อพนักงานรวมตัวกันไปร้องเรียนกับฝ่ายบริหาร ก็ได้รับคำตอบที่เย็นชาครับว่าคนในท้องถิ่นน่ะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยเงินเพียงเดือนละ แปดร้อย หยวน ไม่ต่างอะไรจากที่ประเทศไทยนะครับ ที่คนต่างจังหวัดนั้นสามารถเก็บผักริมรั้วกินได้ ท่านผู้ชมครับ ปดร้อยหยวนในปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะพอใช้จ่ายอะไรเลยนะครับค่าครองชีพก็สูงครับข้าวของนั้นก็แพงใจพนักงานแล้วก็ครอบครัวอยู่รอดกันได้ยังไงครับทางเดียวที่พนักงานจะได้รับเงินเดือนที่ค้างชำระทั้งหมดก็คือการลาออกครับซึ่งหลูฟั่นก็มองว่านี่นะครับมันเป็นวิธีการบีบให้พนักงานน่ะลาออกโดยสมัครใจเพื่อที่บริษัทนะครับจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยหลูฟั่นที่ทำงานที่โรงงานแห่งนี้มาเป็นหกปีนะครับก็กล่าวว่าถ้าเขาลาออกนะครับบริษัทนั้นก็จะจ่ายเงินเดือนที่ค้างทั้งหมดให้ทันทีเลยครับแต่เขาน่ะจะไม่รับค่าชดเชยทั้งที่ทำงานมาหกปีแล้วก็น่าจะรับค่าชดเชยเป็นเงินเจ็ดเดือนและนี่นะครับก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของวิกฤตที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมเหล็กในปีสองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับและก็ถือเป็นปีที่หนักหนาสาหัสสำหรับอุตสาหกรรมเหล็กของจีนเลยทีเดียวมีการปลดพนักงานจำนวนมากทั้งในบริษัทขนาดเล็กและขนาดใหญ่พนักงานทุกระดับนั้นก็ต่างได้รับผลกระทบข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนณเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ระบุว่าอุตสาหกรรมเหล็กนั้นมีพนักงาน หนึ่งจุดแปด ล้านคนแล้วก็ลดลง หนึ่งแสนหนึ่งพัน คนครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีสองพันยี่สิบสาม และนั่นก็หมายความว่าในเวลาเพียงแค่หนึ่งปีครับมีคนงานในอุตสาหกรรมเหล็กกว่า หนึ่งแสน คนครับต้องตกงานลองคิดดูนะครับคน หนึ่งแสน คนน่ะต้องตกงานพวกเขาจะไปไหนนะครับจะทำอะไรจะหาเลี้ยงครอบครัวยังไงครับและมันก็เป็นปัญหาสังคมที่ใหญ่หลวงมากเลยนะครับอุตสาหกรรมเหล็กของจีนนั้นก็ต้องพึ่งพาอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ยานยนต์เป็นหลักครับแต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งสองอุตสาหกรรมนั้นก็ต่างซบเซาตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็ชะลอตัวยอดขายรถยนต์ก็ตกต่ำทำให้ความต้องการเหล็กนั้นลดลงเกิดภาวะกำลังการผลิตส่วนเกินครับส่งผลให้โรงงานเหล็กหลายแห่งนั้นต้องประสบกับปัญหาการขาดทุนแล้วก็ล้มละลายแม้แต่โรงงานเหล็กที่ยังสามารถประคับประคองธุรกิจต่อไปได้ก็จะต้องปรับตัวด้วยมาตรการฉุกเฉินครับเช่นการลดการเดินเครื่องเตาหลอมเพื่อประหยัดค่าแรงแล้วก็ค่าบำรุงรักษาส่งผลกระทบต่อรายได้ของพนักงานซึ่งเป็นกำลังหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวหลายคนนั้นกังวลว่าคุณภาพชีวิตของพวกเขานั้นจะแย่ลงคราวนี้ครับเราไปดูที่ S Steel Group กันบ้างครับ S Steel Group เนี่ยครับเขาก็เป็นผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่อันดับสองของจีนครับมีบริษัทในเครือได้แก่ถงสตีลฮั่นสตีลชวนสตีลเฉินสตีลแล้วก็หวูสตีลครับในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่นะครับ S Steel Group นั้นก็ได้ประกาศลดเงินเดือนเงินบำนาญแล้วก็สวัสดิการต่างๆของพนักงานและมันก็ได้สร้างความไม่พอใจครับให้กับพนักงานเป็นอย่างมากโดยนายหวังครับพนักงานของจวนสตีลครับก็ได้เปิดเผยว่าบริษัทนั้นได้ย้ายฐานการผลิตเหล็กไปที่เมืองถังกังหรือถอนหม้อไอน้ำที่จวนสตีลแล้วก็ ลดเงินเดือนพนักงานหมดเลยครับ ลองนึกภาพตามดูสิครับ พนักงานที่ทำงานทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับบริษัทมาอย่างยาวนานนะครับ อยู่ดีๆเนี่ยกลับถูกลดเงินเดือน สวัสดิการต่างๆนั้นก็ถูกตัด ความรู้สึกมันก็คงจะเหมือนกับโดนทรยศหักหลังจากคนที่เคยไว้ใจเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนายหวังยังระบุอีกครับว่าผลการประกอบการโดยรวมของรัฐวิสาหกิจนั้นก็กำลังย่ำแย่ครับ เขาบอกว่ามีพนักงานมากกว่า สองหมื่น คนครับ ตอนนี้น่ะก็เหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คนครับ หายไปตั้ง เจ็ดพัน คนเลยนะครับเนี่ย และนี่มันก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลยนะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมเหล็กของจีนได้เป็นอย่างดีครับ แม้บริษัทเองจะพยายามหลีกเลี่ยงการปลดพนักงานจำนวนมาก แต่ก็มีมาตรการอื่นๆ เช่น การสนับสนุนให้พนักงานเกษียณอายุก่อนกำหนดครับ แล้วก็การย้ายพนักงานไปยังบริษัทในเครือ อย่างไรก็ตามครับ สถานการณ์นั้นมันก็ยังไม่ดีขึ้น ชาวเน็ตบางส่วนเองก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ซี อี โอ ของ เอส Steel Group ซึ่งมีรายได้มากกว่า สาม ล้านหยวนต่อปี ในขณะที่พนักงานทั่วไปนั้นมีรายได้น้อยกว่า หนึ่งแสน หยวนต่อปีครับ แถมยังต้องทำงานล่วงเวลา หลายคนนั้นก็ตั้งคำถามครับว่าทำไมคนทำงานต้องเป็นฝ่ายรับภาระความยากลำบากอยู่เสมอด้วยนะ บางคนนะครับก็เสนอว่าบริษัทน่ะก็ควรที่จะลดจำนวนผู้บริหารลง เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพบ้าง แล้วก็ลดตำแหน่งงานที่มันซ้ำซ้อน บางคนนะครับก็เสนอให้ลดพนักงานออฟฟิศลง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งในระดับกลุ่มบริษัท แล้วก็ระดับบริษัทในเครือครับ เพื่อเพิ่มผลการผลิต โดยให้เหตุผลว่าการลดรายได้ของพนักงานระดับการปฏิบัติการน่ะมันก็คงจะไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น เพราะเดิมทีแล้วโบนัสของพวกเขาอ่ะมันก็น้อยกันอยู่แล้ว ต้นทุนการผลิตนั้นมันก็ต่ำที่สุด จากเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่ามานะครับท่านผู้ชม ก็พอจะทำให้เราได้เห็นภาพรวมสถานการณ์อุตสาหกรรมเหล็กในจีนได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ประเด็นแรกก็คือปัญหาเศรษฐกิจครับ ที่มันส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเหล็กโดยตรง อย่างที่เดวิดหวังครับ นักเศรษฐศาสตร์ได้กล่าวไว้นะครับว่าอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการบริโภคเหล็กนะครับ ดังนั้นน่ะเมื่อภาคอสังหาริมทรัพย์ซบเซาจึงส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเหล็กโดยตรงครับ โครงการสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานแล้วก็โครงสร้างอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเคยเป็นแรงขับเคลื่อนพื้นฐานของอุตสาหกรรมเหล็ก ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องหยุดชะงัก ในขณะที่รากฐานการเงินของรัฐบาลก็ตึงตัวครับ ความต้องการเหล็กนั้นมันก็จึงลดลงเป็นอย่างมาก ประเด็นที่สองก็คือปัญหาการผลิตชิ้นส่วนเกินครับ เดวิดหวังนะครับเขาอธิบายไว้ว่าหลังจากที่จีนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมาตลอด ยี่สิบ ปีครับ ปัจจุบันนี้จีนเองก็มีถนนและที่อยู่อาศัยเพียงพอต่อความต้องการแล้วครับ มันก็เลยเกิดภาวะกำลังการผลิตส่วนเกินในระยะยาวครับ ในอุตสาหกรรมเหล็ก ประเด็นที่สามก็คือ ปัญหาเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ฝังรากลึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างรัฐบาลท้องถิ่นและรัฐวิสาหกิจครับซึ่งมันก็มีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยของเหมาเจ๋อตงนั่นนะครับที่มีการก่อตั้งโรงงานเหล็กจำนวนมากโดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นรัฐวิสาหกิจหรืออยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลกลางนั่นเองครับและในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารัฐวิสาหกิจนั้นก็ได้เข้าไปควบคุมกิจการของบริษัทเอกชนมากขึ้นเรื่อยๆทำให้รัฐวิสาหกิจนะครับมีอำนาจแล้วก็อิทธิพลเหนือภาคธุรกิจส่งผลให้อุตสาหกรรมต่างๆก็พยายามจะแสวงหาผลประโยชน์จากนโยบายของรัฐเพื่อความอยู่รอดของตัวเองครับจนทำให้มันกลายเป็นระบบราชการที่แบบซับซ้อนไปเลยครับประเด็นที่สี่ก็คือการล่มสลายของโรงงานเหล็กครับหวังนะครับก็อธิบายว่าการล่มสลายของโรงงานเหล็กนั้นมันเป็นสัญญาณเตือนถึงความล้มเหลวของระบบเศรษฐกิจแบบวางแผนเช่นเดียวกับการเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมอื่นๆครับเช่นธุรกิจจักรยานสาธารณะแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าซึ่งมันก็ต้องมีบริษัทจำนวนมากเลยครับที่ต้องปิดตัวลงสำหรับอุตสาหกรรมเหล็กการล่มสลายของโรงงานเหล็กนะครับก็จะนำไปสู่การปลดพนักงานจำนวนมากและส่งกระทบต่อระบบการเงินเนื่องจากบริษัทเหล็กหลายแห่งครับจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์การล่มสลายของบริษัทเหล่านี้มันก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นของจีนนั้นผันผวนครับและก็ทำให้หนี้เสียในระบบธนาคารนั้นมันเพิ่มสูงมากขึ้นอีกด้วยประเด็นสุดท้ายก็คือการบริหารแบบเผด็จการนะครับสู้เชิญนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินของจีนก็วิเคราะห์ว่าวิกฤตที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเป็นผลมาจากการบริหารงานแบบเผด็จการซึ่งขาดความเชี่ยวชาญด้านการเศรษฐกิจครับสู้เจินนั้นเตือนว่าจีนเองก็กำลังเผชิญหน้ากับภาวะเงินฝืดการว่างงานแล้วก็การล้มละลายของธุรกิจครับแนวโน้มเช่นนี้น่ะมันก็จะส่งผลกระทบต่อทุกอุตสาหกรรมแต่ความเร็วการล่มสลายมันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละภาคส่วนโดยเริ่มจากอุตสาหกรรมเหล็กเป็นแห่งแรกและในปี สองพันยี่สิบห้า ครับมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้าง Belt and Road ซึ่งเป็นโครงการสำคัญของรัฐบาลจีนที่มุ่งขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจไปทั่วโลกวิกฤตในอุตสาหกรรมเหล็กนั้นมันก็เป็นเหมือนกับสัญญาณเตือนภัยเลยนะครับที่บอกให้เรารู้ว่าเศรษฐกิจของจีนเองก็กำลังเผชิญกับปัญหาและความท้าทายครั้งใหญ่แล้วในอนาคตครับอุตสาหกรรมเหล็กนั้นมันจะเป็นอย่างไรต่อไปจีนจะสามารถก้าวข้ามวิกฤตครั้งนี้ไปได้หรือไม่เราก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับ